เป็นรถ รุ่นใหญ่เลยนะเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับสำหรับค่ายโตโยต้านะ สวัสดีครับ พบกับ KTPperformance กันอีกแล้วนะ นี่ก็เป็นรถ รุ่นใหญ่เลยนะเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับสำหรับค่ายโตโยต้านะ ก็เป็นอีก หนึ่งเขาเรียกอะไรดี หนึ่งรุ่นหนึ่งแบบนะครับสำหรับการใส่เบรกนะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คือรถรุ่นนี้ Toyota Land Cruiser นะครับ นะก็คือเป็น น่าจะพี่ใหญ่สุดของในตระกูล SUV แล้วเนาะ ก็คือไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับก็คันนี้ก็ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับเครื่องเป็น 3,500 นะครับ ประมาณ309แรงม้า แรงบิด700นะโดยประมาณนะครับตามสเปคของโรงงานเนาะเนี่ยแล้วก็ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับก็ไม่มีรู้สึกจะไม่มีเกียร์ธรรมดาเลยนะครับนะรุ่นนี้เนาะเบนซินก็มีเบนซินก็เป็นเครื่อง 3,500 เหมือนกันนะครับแต่แรงม้าน่าจะอยู่ประมาณ415บวกลบนะตามสเปคของโรงงานนะครับเนี่ยก็เป็นรุ่นนี้เลยแต่รุ่นนี้ พิเศษกว่าทุกคัน หรือตัวทั่วไปก็คือเป็น GR นี่เลยนี่เลยโลโก้ GR นี่นะ นี่เลยเหรียญนี่กุญแจก็ นี่อันนี้ฮะเนี่ยจะเป็น GR แล้วนะนี่ ก็เป็นตัว GR เลยนะครับ Land Cruiser GR ผมเชื่อว่ารุ่นนี้น่าจะน้อยมากนะ Land Cruiser อาจจะมีแต่ว่าตัวเป็น GR ณวันนี้นะณวันนี้ที่ผมทำ คลิปเนี่ย น่าจะน้อยผมว่าไม่เยอะนะครับนี่ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถนะนี่ผมให้ดูรอบๆก่อนดูรอบๆนี่เลยนะก็ประมาณนี้ นะคันใหญ่มากนะครับ นี่เลยก็โลโก้นี่เลย Land Cruiser GR นะครับ ก็มีโลโก้บอกเหมือนเดิมนะครับเป็นตัว GR Sport นะครับ ภายในขอดูนิดนึงนิดเดียวนะไม่เยอะ นี่เลยสวยมากนี่ นะนี่ผมถ่ายให้ดูนี่ สวยไหม โอ้ยงามมากครับปุ่มกดก็เป็นนี่ โลโก้ GR แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูทีนึงนะ นี่นะครับนี่เป็นไมค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะโลโก้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก นะนี่ก็เป็นส่วนของภายในเนาะ คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้สวยสวยเบาะ ทรงสปอร์ตครับสบายนะครับ ตรงหัวก็จะปัก GR เลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีโลโก้ GR เหมือนกันนะ นี่โอ้ใหญ่นั่งสบายครับนั่งสบายเลยนะโอเคเรากลับมาในส่วนของเราแล้วกันก็เป็นตัวรถนะครับ ก็เป็น ตัว เบรกนะนี่เลยนี่เลย เบรกเจ้าเบรกที่เราทำติดตั้งให้ลูกค้าไปนะครับก็เป็น Brembo GT 6 pot นะอันนี้ลูกค้าใส่ไปแล้วรอบนึงนะวันนี้มาทำข้างหลังเพิ่มนะครับนะอันนี้ก็เป็นจาน Brembo 405 มิลนะครับ นะฮับขาก็เป็นตรงสเปค Land Cruiser เลยนะครับนี่120 แน่นไปอะนะครับ ยาง Pirelli นะ Scorpion นะครับเป็นรุ่นที่ ใช้ความเร็วได้ค่อนข้างสูงนะเบอร์ยางก็285 50 20นะครับ นะนี่ส่วนล้อหน้าเนี้ยผมเคยถ่ายไปแล้วเนาะคลิปหนึ่งเนาะ ทีนี้วันนี้นี่ ที่พิเศษอยู่ข้างหลังนี่ ข้างหลัง380จาน380นะครับแล้วก็คาลิปเปอร์เป็น Brembo GT 4 pot นะครับ นะรถรุ่นใหม่หลีกเลี่ยงไม่ได้เบรกมือไฟฟ้า นะนี่ ผมก็เอาคาลิปเปอร์ของ Tesla นะครับผลิตโดย Brembo นะครับเป็นของแท้ นะเอามาใส่เข้าไปนะครับระบบการใช้งานของตัวเบรกทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมหมดนี่ test แล้วนะเรียบร้อยก็คือใช้งานได้นะเอาไป test ไปขับลองหมดแล้วนะครับนะก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ขับรุ่นนี้ใส่ได้นี่ลองแล้วเรียบร้อยนะระบบต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีดัดแปลงอะไรนะจบ ก็ประมาณนี้เป็นแนวทางใครสนใจก็ฝากร้านไว้ด้วยนะยังไงก็ติดต่อได้เลยตามข้างล่างนี้นะโอเคขอบคุณครับ
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.